ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงนะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับคาเฟ่
Hopping
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แบบนี้ เรา3คนหน้าเดิมพาทุกคนมาบุกคาเฟ่ที่เขาแต่งเป็นธีมแบบ festive
Festive คือวันนี้ไปแบบเรียกว่าทั่วกรุงเทพอีบิงมึงจัด location แบบทั่วกรุงเทพ
แต่จริงๆมันก็มีร้านที่เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่าคนมันแน่นมากอย่างบางร้านคือไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้จริงๆ
อืม ใช่อย่างวันนี้ที่เลือกมาก็จะเป็น feeling ที่แตกต่างกัน
ก่อนไป cafe hopping อ่ะต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็น moment of the year เนาะซึ่งจะบอกว่าในทุก EP ที่เป็น cafe hopping ของเราสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือจะมีเมลไม่ก็มีปอม
อืม
คือเป็น2คนน่ะที่เหมือนแบบจะเข้ามาอยู่ในคลิป cafe hopping ของบิงตลอด คือมาถึง EP ที่ 13 แล้วอะ
พอยมึงคืออะไร
พอยก็คือที่ผ่านมาคือกูก็อยากจะขอบคุณพวกมึงที่อยู่ด้วยกันมาในทุก moment คือพวกเราอะเวลาทำคลิป cafe hopping อะก็จะมีความสุขไปด้วยกัน กินข้าว จิบน้ำ หัวเราะ เป็นช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆที่ให้ความรู้สึกแบบพิเศษเนาะซึ่งแบบมันก็นานมากๆแล้ว ถ้าไม่มีปอมไม่มีเมล ไม่มี cafe hopping ค่ะพูดจริงๆมึงไม่มึงอะโพสแบบ
ตรงนู้น อ๋อ
พิวๆโอเค คือร้านอาจจะชื่อละ สั่งแล้วก็ทำกูงง ซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันอะขอมีของขวัญเล็กๆน้อยๆจากบิงอะให้เพื่อนๆทั้งสองคนให้เมลกับปอมหน่อยซึ่งบิงอะกดสั่งผ่านแอปสุดโปรดของเราแล้วกดสั่งมาจากแอป Lazada เลยนะคะช่วง 12 12 ที่เพิ่งผ่านมาเองคิดไว้แล้วแหละว่าของขวัญอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานของพวกมึงสองคนคิดว่าพวกมึงอาจจะชอบของขวัญกูแน่แต่ว่าจริงๆแอป
อืม
Lazada ก็พูดจริงก็คืออยู่ในทุก moment นะอย่างล่าสุดวันเกิ่ดบิงอย่างเงี้ย11
ใช
11 เพื่อนก็สั่งของขวัญวันเกิดให้จาก11 11
ใช่
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วบอมก็เป็นคนใช้ Lazada อยู่แล้วในการช็อปเนาะเพราะเขาก็จะชอบมีโปรแบบ 9 9 10 10 11 11 แล้วก็ 12 12 คือลดเยอะมากแล้วก็คือราคาที่ได้ก็คือคุ้ม
อืม อย่างพวกแบบ Super Brand Day อะไรเงี้ยเราก็คือห้ามพลาดเราก็ต้องแบบเตรียมสอยเตรียมเก็บคูปองส่วนลดมันลดเยอะมากจริง
เออใช่
เรียกได้ว่าเหมือนแบบอยู่ในทุก moment จริงๆอะเอาของขวัญมาเลยอย่าเพิ่งลืมตานะและอันนี้เป็นของขวัญที่เราสั่งมาให้เพื่อนๆทั้งสองคนแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแน่นอนเอาไว้แบบใช้ในการมาทำคลิปด้วยกันอย่าเพิ่งลืม
อืม
อ่ะ ลืมตาได้ค่ะ
เฮ้ยหนัก
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่มอนผม
ให้จริงเหรอ
ให้จริงคือไม่คือเลือกของขวัญที่คิดว่าน่าจะเข้ากับพวกมึงอย่างไอเมลเงี้ยล่าสุด
ให้จริงเหรอ
อืม
คือแม่เพิ่งตัดผมสั้นเฮ้ยหลังๆแม่แบบบอกว่าผมแม่สั้นไปไม่ safe อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กับการไดผมของแม่ให้มันดูแบบผมสวยตลอดเวลาพร้อมกับการมาคาเฟ่ส่วนไอปอมคืออันเนี้ยบอกก่อนว่าเห็นมันใช้ที่ม้วนผมของมันอ่ะมันนานมากๆแล้วอ่ะสภาพคือมันไม่ได้แล้วแล้วก็แบบเหมือนเป็นของพี่ด้วยมั้งก็เลยแบบกูว่ามึงควรมีเป็นของตัวเอง
อ่า <laughs> นานมาก
เออตอบโจทย์เพราะว่าเราก็จะซื้อพอดีไม่ใช่อะไรแต่ว่าเราก็รอโปรโมชั่นไง
เออตอบโจทย์
เป็นไงเป็นไงเลือกได้ถูกต้องปะ
คุณนะ สนใจ
ถูกต้อง
จะไม่ต้องขโมยของบิงมาใช้แหละ
และนี่นะคะก็เป็นของขวัญที่บิงเตรียมมาให้เพื่อนทั้งสองคนเป็นแทนคำขอบคุณละกันแล้วก็หวังว่า ของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบช่วยเติมเต็ม Moment of the Year ในที่เหลืออยู่อีกไม่กี่วันข้างหน้าในปีนี้
อืม
ก่อนที่เราจะไปเริ่ม cafe hopping กันนะคะ อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันว่าสินค้าอะไรของขวัญอะไรช่วงเนี้ยที่เป็นการเติม moment หรือว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆในช่วงสิ้นปีแบบนี้อะไรที่แบบได้รับแล้วมีความสุขอะ
อืม เออ
สุขใจแบบเนี้ยเม้นต์บอกกันหน่อยอยากรู้ว่าสาวๆอะได้รับอะไรแล้วมีความสุขกันบ้าง
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Lazada เขามีแคมเปญ Moment of the Year นะคะ เป็นแคมเปญที่หาของขวัญพิเศษให้กับคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้เนาะ
คือหาของขวัญใน Lazada ได้เลยเป็นแอปที่อยู่ในทุก moment จริงๆ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหมคาเฟ่
อืม
ไปเลย
คาเฟ่
ไป
ปะ
แรก โอเค
น่ารักมาก
อ่ะ ไปค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้บิงด้วยนะคะบัว
เลย
เอาเหอะเอาเหอะ
โอเคค่ะสำหรับคาเฟ่แรกนะคะ ที่เรา 3 คนพาทุกคนมาเป็นคาเฟ่ festive ที่บิงเลือกมาแล้วว่า เฮ้ยมันปัง แต่ละอันเราจะพยายามให้มันไม่เหมือนกันมาก อย่างร้านเนี้ยบอกเลยว่าใครเป็นสาวหวานๆสไตล์วินเทจชอบร้านนี้แน่นอนนะคะ ก็คือร้านชื่อว่า
ชวนพิสมัย
ชวนพิสมัย
ร้านนี้คือบอกเลยว่าบรรยากาศอะอยู่เมืองนอกแบบเมืองนอกเลย บรรยากาศดีมากจริงๆ นั่งเผินๆเหมือนอะไร
เหมือนอยู่อังกฤษคือมุมถ่ายรูปเขาถ่ายตั้งแต่แบบข้างนอกยันข้างในยันข้างๆคือแบบทุกมุมอะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ ว่าคาเฟ่นี้จะน่ารักขนาดไหนค่ะ ก็คือหน้าที่ของเราใน cafe hopping ทุกคลิป มันก็จะมีคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เดิมเสมอ เขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ แม่ก็คือแม่ จริงๆ รอบเนี้ย cafe hopping ที่บิงบอกว่าเป็น feel คริสต์มาสแต่ละที่ที่เราพาไปอะคือ mood มันจะต่างกันมากๆเลยนะ อย่างร้านแรกที่เราพามาร้านเนี้ยชวนพิสมัยอ่ะชื่อเขาบอกอยู่แล้วมันมีความวินเทจเนาะคือเหมือนเขาจะแต่งแบบไม่ได้เป็นโทนสีแดงมากเขาจะแต่งเป็นโทนแบบขาวๆอ่ะเหมือนแบบมีความหิมะหิมะซึ่งเรารู้สึกว่ามันแปลกแล้วมันก็น่ารักมากๆ เฮ้ยมุมนี้ดีมากมุมนี้แต่จริงๆอะทุกร้านเขาจะจัดโต๊ะแบบเป็นตามมุมอะซึ่งมันจะให้แบบ feel คนละมุมเลยอะอย่างมุมเราอย่างเงี้ยก็เป็นแบบต้นคริสต์มาสข้างหลัง มุมอื่นก็จะเป็นแนวแบบระยงระยางระยาได้
คือเราว่าตรงนี้น่ารักเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย
เออตรงนี้น่ารักมากแล้วเห็นป่ะทุกคน
แล้วเราก็อยู่ตรงกลาง
อีหน้าต่างอะมันจะเป็นโค้งๆอะ feel แบบยุโรปมาก คือเมนูช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นแนวเมนู festive เนาะตาม season อย่างแบบเค้กอย่างเงี้ยถ้าไปดูในตู้คือเค้กแบบแนวแบบน่ารักมาก
เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นเค้กบราวนี่แบบว่าข้างบนเป็นครีมเป็นสีเขียว
อย่างน้ำบิงก็คือน้ำ Thai tea ราคา 160อ่ะงั้นเราเดี๋ยวลองชิมกันนะปอมคลิปนี้เพิ่มความ
อืม
festive มึงก็ป้อนกูไงมึงเราต้องแสดงความรักกันหน่อยแบบให้มันช่วงที่อบอุ่น
อ๋อโอเค
เราทำข้อตกลงกันก่อน Cafe Hopping EP เนี้ยเราจะไม่ด่ากัน จะต้องสื่ออะไรดีๆ ที่เป็น Moment of the Year ให้กับท่านผู้ชมเข้าใจปะ
ถ้ากล้องจับได้ว่าแกพูดคำหยาบแกต้องให้เขาคำด่าละ100
แต่ด่ามึงได้
คนเดียวเหรอ
ต่อไปขอกินแบบเวอร์ชั่นแบบให้มันดู festive ขึ้นมา หน้าอีแม่เอาและมันยิ้มแล้วยิ้มล่า ทุกคนอยากรู้ว่ายิ้มล่าเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
ถูกมาก
อ่ะสำหรับร้านนี้ก่อนเราพูดถึง outfit กันก่อนแม่แต่งตัวยังไงคะ
ก็คือร้านนี้ได้ทั้งแบบ earth tone แล้วก็อย่างช่วงใน festive แนะนำว่าเป็นสีสีชมพูสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยจะน่ารักมาก
อย่างพวกเราอย่างเงี้ยรอบนี้ก็มาเป็นธีมแบบ winter เนาะให้มันดูมีความแบบ winter ที่ดูเมืองไทยได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จัดไปเป็นแบบพวกเสื้อทวิตอย่างเงี้ยขาดไม่ได้ หรือแบบปอมเป็นแบบ knit เออเป็นไหมพรมแล้วก็ใส่กับความดอกๆอะไรเงี้ยให้มันดูสีสันสดใส แต่จริงๆแล้วร้านเนี้ยคือแต่งตัวได้แบบทุกแนวเลยเนาะแม่เนาะเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะแตกแตนแนะนำว่ามาวันธรรมดาเช้าๆแบบเราอย่างเงี้ยคนน้อย ไม่จะบอกว่ามุมตรงเนี้ยไปไปมามาดี คือมุมนั่งหน้าร้าน
ไม่ว่าคุณจะหน้าบูดหน้าแค่ไหน อีเลแกน
ยิ้มล่าดิเมลยิ้มล่า
ยิ้มล่าอารมณ์จอ ยิ้มแอะ
ตแรนแล้วเราก็มาโผล่ที่คาเฟ่ที่ 2 นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย
ทั่วกรุงเทพ
ทั่วกรุงเทพเพราะรอบนี้เรามาที่ร้าน
Unbirthday Cafe นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทเนาะ
ร้านนี้คือเค้กเขาแบบอร่อยจริง ๆ แล้วแบบ red velvet เนี่ยคือดีงามมาก แต่วันนี้ที่เรามาขนาดนี้เป็นวันธรรมดาช่วงบ่าย
คนแน่นมาก เป็นแนวเหมือนอารมณ์ว่าร้านอาหารที่แบบต่างประเทศที่แบบตกแต่งเป็นแบบคริสต์มาสเนาะแน่นๆแน่น
มุมที่ต้องหาทำที่นี่นะคะ คือมุมหน้าร้านเพียงงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยจ้า
คือมันเป็น lucky กาชาปองนะคะ คือเราซื้อเหรียญ100 บาทใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็หยอดไป เฮ้ยมีได้เค้ก1 ปอนด์ด้วยอะ
เดี๋ยวเราสั่งน้ำก่อนที่นี่ signature จะเป็น red velvet นะคะ แล้วก็เป็น carrot cake
สิ่งที่เราได้
ได้อะไรนะ
ได้อันนี้อะเราอยากได้อันไหน
red velvet ไง
เฮ้ย
เฮ้ย ได้เหรอ
หนึ่งสไลด์
สไลด์เค้ก
ขนมร้านนี้คือน่ารักมาก มีความเป็น festive มาก ๆ แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนไปฝั่งนี้ให้มันแบบว่าเป็นแบบมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้
ร้านเนี้ยที่ดังเลยก็คือเค้กเขาเนาะที่บิงบอกไปคือเค้กเขาอร่อยมาก
Red Velvet
Red Velvet นี่คือ the best
อันนี้คือของโปรดเรา
อะไรหรอ
ในแกง
จะบอกว่ามุมตรงมุมเนี้ยเขาจัดไว้คือแบบน่ารักมากๆนะคะ ส่วนร้านเนี้ยคิดว่าส่วนตัวคือ outfit อะมันต้องเป็นโทนแดงๆเขียวๆแบบคริสต์มาสเลยมาให้ตรงธีมเพราะว่ามันจะถ่ายรูปน่ารักแต่ว่าในร้านจะถ่ายยากนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปมุมนอกร้านต่อเดี๋ยวเราเก็บมุมในนี้กันก่อน
ขาวขาว
คาเฟ่ที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ยสวยงามมากคริสต์มาสสุดๆ แบบตรงธีมเลย คือคำว่า festive เป็นอีกร้านที่แนะนำแต่ว่าก่อนที่เราจะไปร้านสุดท้าย
อร่อยด้วย
วันนี้นอกจากแต่งตัว festive ทำตัว festive แล้ว Moment of the Year แล้ว เรามีอย่างหนึ่งที่เราใช้เหมือนกันคล้ายๆกันก็คือนี่ค่ะ
อืม
ตริง อันเนี้ยก็คือเป็นเคสนะคะ เป็นเคสของยี่ห้อ Case-Mate นะคะอันเนี้ยจริงๆกับบิงใช้ตั้งแต่ตอนไปอเมริกาแล้วเว้ย แล้วทุกคนถามมาเยอะมากว่าเราใช้เคสของอะไร ก็คือยี่ห้อ Case-Mate นะคะ เป็นเคสจากประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากันกระแทกได้ดีมากๆอันเนี้ยจากใจเลยนะ คือใช้แล้ว แล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันกันกระแทกได้ดีจริงๆเว้ย คือมันโคตรทน โคตรแข็งแรงแบบเคสแข็งมาก
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือมันสวยมาก ยังไม่ต้องพูดถึงฟังก์ชัน แต่ว่าแพ้ตั้งแต่ความสวยแล้ว เพราะว่าเขามาในธีมแบบ Sparkle and Shine ก็คือเป็นแบบสไตล์แม่มาก คือมีแบบ
เออ
ทั้งเพชรทั้งวิง glitter
ใช
shimmer คือ่มาเต็มแบบนี้เลย
คือแบบใช้ iPhone สีทองใช่ป่ะ แล้วพอมันมีเลือกอะไรที่มันตอบโจทย์กัน
อืม
ใช่ตรง
อะซึ่งแบบเขาจะมีตัวที่เป็นจุกนะเนี่ย
เขาเรียกว่า grip ตอกไม่เหมือนกับร้านทั่วไปนะที่เขาจะมาเป็นแบบเป็นกาว
ใช่ตรงนี้ เนี่ย
กาวเออ
แต่อันเนี้ยเหมือนเขาจะเป็นสูญญากาศที่ว่าแบบพอแปะเข้าไปปุ๊บก็ดูดปุ๊บก็คือแบบไม่ตก
ใช่ เนี่ยแน่นมากทุกคน ดูดิแน่นมาก
เออ
ก็คือเป็นอีกระดับหนึ่งของเคสที่แบบเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็ของป๊อปนะคะจะเป็นการกระแทกได้ระดับ2ระดับ2ก็คือ3เมตรเอาง่ายๆคือตกไปในแบบระยะแบบ3เมตรก็คือจะไม่เป็นไรโทรศัพท์คือ
ใช่ อืม
ใช่
ไม่แตกแน่นอน
แล้วจะบอกว่าทองในเนี้ยถ้าทุกคนเห็นนะอย่างของปอมอ่ะมันจะเป็น
อืม
24K Gold สำหรับใครที่จะไปสั่งนะคะ มอบส่วนลดให้ 10% นะคะ ใช้โค้ด brinkkty 425 นะคะ เข้าไปสั่งได้ที่ www.425degree.com นะคะ แล้วก็ Line IG ต่างๆ เดี๋ยวบิ๊กจะขึ้นให้ตรงนี้นะว่าสั่งได้ที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ดเพราะว่าได้ส่วนลดอีก 10% โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปอีกคาเฟ่หนึ่งกันนะคะ คาเฟ่สุดท้ายที่เราจะพาไปอีปอมมันเลือก มันบอกว่ายังไงก็อยากให้ไปที่นี่
เออเราไปมาแล้วแล้วคือเรารู้สึกว่ามัน festive จริงๆอันนี้คือต้องไปอ่ะ
โอเคปะ แล้วเราก็พาเพื่อนๆมาร้านสุดท้ายในคลิป Cafe Hopping ส่งท้ายปีของเรานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
Beyond from Heaven ค่ะ เมนู signature ของเขาก็จะเป็นแบบว่า cinnamon ที่มัน
ช่วงนี้คือคริสต์มาส festive นะคะเขาก็คือใส่เฟิงใส่ไฟมีตุ๊กตาน้องหมีอะไรเงี้ยคือน่ารักมากยิ่งขึ้น แล้วก็บวกกับพวกอาหารขนมเขาอ่ะมันก็จะส่งเสริม feeling แบบเฮ้ยเที่ยวต่างประเทศ
คือไฟเขาจะเปิดตอน 5 โมงนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากถ่ายรูป feel แบบไฟๆอะแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นนะคะ แล้วก็จอดรถก็คือต้องหาจอดเอาตามตึกแถวนี้ แต่ว่าถ้านั่งรถไฟฟ้ามาก็คือติดรถไฟฟ้าเลยช่องนนทรี
เดินลงได้เลย
อย่างร้านเนี้ยถ้ามาอย่างเงี้ยบิงว่าแต่งตัวก็คือเป็นแนวที่เราแต่งมาเลยเป็นแนวแบบ
ครีมแล้วว่าครีมครีมคือแบบแซ่บมาก
ยีนแบบแม่ก็ได้หรือจะเป็นแบบ earth tone แบบที่บิงใส่อะไรเงี้ย
หน้าหนึ่งหน้าหนาวคือจริงๆมันได้หลาย feeling แล้วแต่ว่าเราอยากได้ look แบบไหนอะไรเงี้ย
แต่แนะนำว่าให้รีบๆมาเพราะว่าโต๊ะข้างหน้าเต็มไวมากนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ที่บอกไปนะคะเป็น cinnamon
ใช่มันเป็น signature ของร้านเขา
อันนี้ก็คือแอปเปิล
คนที่ท่าเยอะสุดไม่ใช่ใครนะ อีนี่ค่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เรา 3 คนเนี่ยพาทุกคนมา cafe hopping ร้านที่เป็น feeling festive ที่เหมาะกับช่วงนี้ 3 ร้าน 3 สไตล์ที่ต่างกันนะคะ ก็เป็น cafe hopping ส่งท้ายปีเนาะของขวัญที่ให้ไปเมื่อกี้ชอบไหมคะ
ชอบมาก
คือได้ใช้แน่นอน
มึงปลอมหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมึงนัดกันมานะ ก็เอาเป็นว่าใครอยากหาของขวัญหรือว่าแบบอยากหาอะไรดีๆ ในการสร้าง moment ท้ายปีแบบนี้นะคะ ไปที่ Lazada นะคะเขาอยู่กับทุก moment จริง ๆ นะคะ วันนี้เรา 3 คนขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ปีหน้าว่าเราจะพาทุกคนไป cafe hopping ที่ไหน จริง ๆ ก็มีอีกหลายย่านมากที่เราอยากพาไปแต่เราไม่ได้พาไป แต่คิดว่าปีหน้าเราต้องออกนอกละใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะคะ เอาเป็นว่า Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบาย.